โอ้ น้ำอยู่นี่ เยี่ยวก่อนดีกว่า
อยู่ในร้านไหม
กระผม สิบเอก พัชรพงษ์ ปานเกิด เป็นสิบเวรประจำกองร้อยทหารพรานที่ ครับ
กระผมร้อยเอก ฤทธิชัย สุนทร ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 3201 กองบังคับการควบคุมทหารพราน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ครับ
การทำการเฝ้าตรวจบริเวณบ้านปางมหัน หมู่ได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าว ได้ใช้อาวุธไม่ทราบชนิดและจำนวนยิงใส่เจ้าหน้าที่ฝ่ายเราได้จัดกำลังจำนวน 2 ชุดปฏิบัติการทำการเข้าควบคุมพื้นที่ต่อมาเมื่อเวลา 06:30 หน่วยได้ทำการ เข้าตรวจสอบพื้นที่ตรวจพบกลุ่มขบวนการเสียชีวิต 4 ราย ตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ไอซ์จำนวน 35 เป้ น้ำหนักรวมประมาณ 1,166 กิโลกรัมหน่วยจึงได้ดำเนินขั้นตอนตามขั้นตอนของการพิสูจน์หลักฐานและนำของกลางส่งสภ.แม่ฟ้าหลวงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ หน่วยกองบังคับการควบคุมทหารพรานจึงได้จัดกำลัง 3 ชุดปฏิบัติการ เข้าพื้นที่ลาดตระเวนเฝ้าตรวจตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2568 จนกระทั่ง เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ชุดปฏิบัติการที่ 1 ซึ่งจัดกำลังจากกองร้อยทหารพราน 3201 ดัดแปลงครับ จำนวน 6 กระเป๋าเป้ ข้างในบรรจุกลุ่ม ขบวนการเสียชีวิต 1 ราย และอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ 1 กระบอกครับ
เรามีโดรนไหม
ก่อนนั้นใช้โดรนนะครับใช้โดรนในการเข้าดูพื้นที่ครับหลังจากปะทะครับ
อันนี้ปะทะ4กลางคืนถูกไหม
ใช่ครับ
แต่เราเข้าไม่ได้เพราะว่ามัน อย่างนี้โดรนเนี่ยมัน ประสิทธิภาพมันมอง โดรนนี่เรา
เห็นชัดดีไหม เห็นชัดครับใช้โดรนจากของบกพื้นที่พิเศษครับเข้ามาช่วยหลังจากเหตุปะทะครับ ก็เห็นเป็นกลุ่มขบวนการครับ แต่ก็คือทำการส่วนที่ยังไม่ที่บาดเจ็บที่ยังไม่เสีย
นี่เครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้เรายังต้องการอยู่ว่าหรือเพียงพอไหม
ที่ผ่านมาครับก็ หน่วยก็ได้จัดกำลังพลครับเข้าทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจ26ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยนะครับ ประมาณ 10-20 คน เดินเข้ามานะครับ แล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระดัดแปลงครับ จากนั้นหน่วยก็ได้ทำการ ขอ แสดงตัวเพื่อขอทำการ เข้าตรวจครับทีนี้ กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธครับยิงใส่ฝ่ายเรานะครับ แล้วก็เกิดการปะทะกันประมาณ 10 นาที แต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นช่วงหัวค่ำครับ จากการปะทะ 10 นาทีแล้วเราสามารถตรวจพบ ศพผู้เสียชีวิตจำนวน1ศพแล้วก็กระเป๋าสัมภาระดัดแปลงประมาณ4เป้ครับ จึงได้ จัดกำลังมาเสริมแล้วก็คุมพื้นที่ไว้นะครับจนกระทั่งช่วงเช้าเวลาประมาณ7 นาฬิกา ก็ได้บูรณาร่วมกันอีกครั้งในการเพื่อการตรวจสอบการเคลียร์พื้นที่ จึงสามารถตรวจพบ กลุ่มเสียชีวิตอีก2ศพแล้วก็กระเป๋าสัมภาระดัดแปลงครับอีก9กระเป๋าเป้ครับ รวมเป็น13กระเป๋าเป้ สอบภายใน เป็น ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือไอซ์ครับจำนวน13กระเป๋าเป้ แล้วก็น้ำหนักรวมก็194กิโลกรัมนะครับ พื้นที่ ที่ปะทะคือพิกัด NC 328 213บริเวณด้านล่างนี้ครับ
ปะทะ กลุ่มขบวนการครับ ตรวจยึดยาเสพติดได้จำนวน 322,000 เม็ดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
สามเคสหลักที่หัวหน้าชุดได้นำเรียนท่านไปเมื่อสักครู่ในแผนที่นะยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยนะครับ โดยมีลำดับของการแจ้งข่าวสารเมื่อวันที่ 22 ได้ จัดกำลังเข้าไปพิสูจน์ทราบตามข่าวนะครับ พบร่องในครั้งนี้เนี่ย ทราบข่าวว่ามีกลุ่มมูเซอร์จากบ้านมาสู่ประเทศไทยนะครับ และวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ ได้รับแจ้งจากประมาณ 500 กิโลกรัมนะครับ เข้ามาที่บ้านห้วยฮะ ซึ่งเพราะนั้นข่าวที่แจ้งมาค่อนข้างจะเข้มงวดประกอบกับมี กลุ่มนักบินเตรียมแบกนะครับ หน่วยจึงทำการ เปิดยุทธการในห้วงแต่วันที่ 4 ถึง 18 กุมภาพันธ์นะเป็นหลักแต่เคสนี้เนี่ยเราได้ไปสำรวจพื้นที่แล้วก็มีแจ้งข่าวว่าเขาจะแบกยาจากห้วยตองมา ตามเส้นนี้ครับแล้วก็เลาะตามสันมาจะมาลงมาที่บ้านไทยเจริญ แล้วก็มีรถมารับ เข้าทางเทินต่อนะครับพอแจ้งข่าวสารเรามาวางกำลังดักนี่ประมาณสัก7 วันครับ แต่เราไม่พบกลุ่มใหญ่พบคนแบก1 คน เดินผ่านเข้าตามเส้นนี้ครับผ่านจุดไปเราก็ว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะแสดงตัวจับ แต่หลังจากนั้นมามีแค่คนตัวเปล่าเข้าครับแต่แล้วหน่วยก็เลยให้หน่วยข้างล่างเนี่ยลองวิ่งสำรวจดู แหล่งข่าวบอกว่าตอนนี้ยาพร้อมแล้วก็รถรับกำลังขึ้นมาครับหมายถึงว่ายาต้องเยอะแล้วก็เลยลาดตระเวนเข้าตาม สวนส้มชาวบ้าน ที่ข้ามมาบริเวณจุดนี้ครับก็ตรวจพบยาเสพติด อยู่ทางด้านนี้นะครับ ที่บ้านไทยเจริญนะครับเราอาจจะพูด ใหม่ๆเลยครับ
ทหารตำรวจ ทุกคน กำลังรบที่ไม่มีตัวตน แต่น้องครับ ตามที่ รัฐบาลได้ มอบ นะครับแล้วก็เริ่มปีงบประมาณ68ได้ 2-3 เดือนการซีลพื้นที่ชายแดน มีประสิทธิภาพ เป็นอย่างมากนะครับ ได้รับแล้วก็นายกแพทองธารเมื่อวานผมก็ได้มีโอกาส ไป ฉันชื่นชม กองทัพนะครับถึงทหารตำรวจเพราะว่า ยุทธการด้านสกัดกั้นตามแนวชายแดนเนี่ยตำรวจตระเวนชายแดนเรากองทัพ ได้มีประสิทธิภาพในการสกัดกั้นเป็นอย่างมากแล้วก็ เมื่อครั้งมาดำรงตำแหน่ง เลขาธิการปปส.ใหม่ๆก็พยายามออกมาตรวจเยี่ยม หน่วย
ขอบคุณครับ
ไป คนเจ็บเลยคนเจ็บ เรากลับเรียนนะครับว่าทาง รัฐบาลก็มอบภารกิจการสกัดกั้นแนวชายแดนให้กับทางกองทัพนะครับแน่นอนครับเมื่อกองทัพมีความเข้มแข็งและก็ปฏิบัติหน้าที่ อย่างเข้มงวด ก็มีเมื่อเกิดการปะทะที่ผมก็ย้ำอยู่ ยืมเอาคำของกองทัพมากล่าวนะครับว่าขวัญและกำลังใจเป็น กำลังรบที่ไม่มีตัวตนแต่ว่าทรงอานุภาพสูง เมื่อเราทราบข่าวว่าทาง น้องๆทหารที่ ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเนี่ยเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ลักลอบลำเลียง ยาเสพติดที่นำยาเสพติดเข้ามาทำลายบุตรหลานเรานะครับ การที่การปะทะเนี่ยมันคือเกิดความเสี่ยงแล้วก็ที่สำคัญคือต้องอาศัยความเข้มแข็ง การที่เรา ต่อสู้กับยาเสพติดเนี่ยเราต้องมีความเข้มแข็งนะเมื่อการปะทะแต่ละครั้งเนี่ย ถ้ากรณีมีทหารหรือตำรวจหรือหน่วยที่เกี่ยวข้อง ได้รับบาดเจ็บนะเอาเสียชีวิตก่อนนะครับเราทางสำนักงานปปส.เองเรามีระเบียบที่จะช่วยเหลือซึ่งมีขั้นตอนเยอะแยะเลยครับผมก็ไปแก้ไขกฎเกณฑ์ต่างๆจนกระทั่งผมสามารถ อนุมัติงบประมาณกรณีที่สมมุตินะครับมีน้องๆที่เป็น ทหารตำรวจหรือข้าราชการฝ่ายปกครองอะไรก็แล้วแต่ที่ปะทะแล้วก็เกิดการเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ สืบเนื่องจากการสกัดกั้นยาเสพติดเนี่ย ก็จะให้รายละ 500,000 บาทซึ่งผมเนี่ยสามารถอนุมัติจ่ายได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอแต่หลังจากที่จ่ายแล้วผมก็จะเอาเข้าบอร์ดเพื่อให้บอร์ดอนุมัติแต่กรณีที่ได้รับบาดเจ็บแต่ถ้าไม่มากนะครับไม่มากก็จะตั้งแต่อย่างต่ำก็ตั้งแต่ไม่ 40,000 จนถึงประมาณ 200,000 บาทครับครั้งนี้มาเนี่ยก็ มา มอบ ผมใช้ว่าเนื่องจากการปฏิบัติ ในห่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ที่รับรายงานนะครับตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 18 กุมภาพันธ์เนี่ย ก็ปรากฏว่ามีการปะทะอยู่ 3-4 ครั้งแต่ก็โชคดีครับฝ่ายเราเนี่ยได้รับแค่บาดเจ็บอันนี้ผมก็มานอกจากจะเป็น ระเบียบที่ให้ เงินจากการที่ เกิด จากการปะทะแต่ว่าได้รับบาดเจ็บอันนี้ทางปปส.ก็จัดสรรให้ไปแล้วอันนี้ก็มาทางปปส.เองทางสำนักงานผอ.ปปส.ภาค 5 ก็มามอบเป็นรางวัลส่วนรางวัลที่เป็นขวัญและกำลังใจให้ส่วนการปะทะที่ฝ่ายเราไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่า ทางฝ่ายโน้นเสียชีวิตอันนี้มันก็เกิดจากการที่เราถือว่ามีความเสี่ยงนะครับทางสำนักงานปปส.ภาค 5 ก็ได้ นำเงินรางวัลมาให้จำนวนหนึ่งครับเพื่อมาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ น้องๆทหาร ตำรวจทหารตำรวจที่ปฏิบัติที่หน้าที่ตามแนวชายแดนและก็ที่สำคัญวันนี้มาก็นอกจากจะมาให้กำลังใจแล้วก็มา รับฟังสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นว่า มีปัญหาอะไรไหมอะไรที่จะต้องทำให้สำนักงานปปส.
จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้ เพื่อให้น้องๆที่ปฏิบัติที่ปลอดภัย แล้วก็การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพเราก็จะจัดให้แล้วก็มารับฟังสภาพสถานการณ์การปฏิบัติงานที่ มีการปฏิที่ไม่มีอุปสรรคอะไรที่ต้องทำต่ออันนี้ก็ มาทั้งรับฟังคำ สภาพปัญหาและให้คำชี้แนะชี้นำครับ ตรงเป็นทางกองทัพจัดสรรเองทางปปส.คงให้เป็นเครื่องมือที่เสริมเขี้ยวเล็บ ให้กับทางกองทัพ ซึ่งหลาย ๆ เรื่องก็พูดได้นะครับหลาย ๆ เรื่องเราก็ยังกล่าวไม่ได้ เอาเป็นว่าสิ่งที่เราสามารถ ที่นำเสนอได้เช่นโดรนครับโดรนตรวจจับความร้อนอย่างนี้ครับกรณีน้องๆเกิดการปะทะเนี่ยเราไม่สามารถจะเข้าไปพิสูจน์ทราบ ในพื้นที่ได้แล้วก็ต้องใช้โดรนขึ้นบินอย่างเงี้ยครับเราก็จะจัดสรรงบประมาณให้เพื่อจัดซื้อจัดหาให้นะครับ เพื่อทำให้การทำงานของน้องๆที่ผมเรียนก็คือปลอดภัยแล้วก็การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพครับ ทาง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็ทำหนังสือมาสอบถามนะครับทางปปส.นะครับเอาบริษัทด้วยกันบริษัทที่ซื้อไฟฟ้า จากฝั่งเรานะครับที่ทางอยู่ฝั่งนู้นมาซื้อครับก็สอบถามว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมก็ต้องเรียนตรงๆว่าบริษัทที่มายื่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ส่วน บริษัทจะเอาซื้อ ไฟฟ้าไปแล้วจะไปแจกจ่ายอะไรอย่างไรเนี่ยทางเราปปส.เราดูในมิติของเฉพาะยาเสพติดครับ